ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีอัปเดตเรื่องราวออกมาอีกแล้วครับโดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองจานที่ฝั่งไทยเรามีการปักธงชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยและก็มีการสร้างบังเกอร์เสร็จสรรพพร้อมรับแรงกดดันจากเขมรซึ่งยังรวมไปถึงล่าสุดครับเกมรบเปลี่ยนฝูงโดรนของไทยเราก็มาเช่นเดียวกันเรียกว่าเป็นการล็อกเป้าแล้วเขมรรอบนี้ผมว่ามียับเยินแน่นอนโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนกองทัพภาคที่2กันก่อนซึ่งก็เป็นการออกมารายงานอย่างเป็นทางการจากฝ่ายความมั่นคงในรอบเย็นโดยก็มีการชี้แจงออกมาครับกับสถานการณ์โดยรวมก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและยังมีการตรวจพบสัญญาณโดรน11 ลำ 11 ลำถือว่าเยอะมากครับซึ่งก็ยังไม่มีเพียงแค่นั้นก็ยังมี UAV อีก2ลำโดยในส่วนของ UAV ครับถือว่าเป็นการพบเจอแบบใหม่เลยนะก่อนหน้านี้เราพบเจอแต่โดรนแต่ว่ารอบนี้เราจับเพียงแค่สัญญาณโดรนได้และก็มีการพบเจอ UAV นะครับซึ่งก็หมายถึงอากาศยานไร้คนขับที่เป็นเหมือนเครื่องบินแต่ว่ามีการบังคับด้วยรีโมทโดยชนิดของ UAV ครับก็จะมี2แบบนะครับมีแบบลาดตระเวนกับแบบโจมตีโดยสิ่งที่เราเห็นก็น่าจะเป็นแบบลาดตระเวนมารอบนี้ก็ถือว่าแปลกครับตรวจพบสัญญาณโดรน11 ลำและก็มีการพบ UAV อีก2ลำก็เป็นเครื่องบินบังคับที่มีการลาดตระเวนสงสัยเขมรเขาจะมีเปลี่ยนรูปแบบการลาดตระเวนบ้างนะครับแล้วปัจจุบันตอนนี้ก็ยังพบการปรับปรุงที่มั่นในบางพื้นที่แล้วกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นเดิมและก็พร้อมตอบโต้ทุกเวลาเลยนี่ก็เป็นอัปเดตอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่2ครับที่ได้มีการอัปเดตออกมาเรียกว่าเขมรมีการปรับเปลี่ยนวิธีการลาดตระเวนออกมาเช่นเดียวกันแต่อีกหนึ่งเรื่องราวที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับถึงขั้นเกมรบเปลี่ยนเลยเพราะล่าสุดกองทัพไทยของเราก็มีการวิจัยโดรนแล้วก็ลูกระเบิดใช้เองได้แล้วโดยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆนะครับล่าสุดเนี่ยพลเอกมนัสจันดีเสนาธิการทหารบกครับก็เป็นประธานในการเดินหน้าพัฒนาขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์สมัยใหม่และก็ได้ทำงานทดสอบผลงานวิจัยต้นแบบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนณจังหวัดลพบุรีและก็มีการพัฒนาขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ครับก็ผลงานทดสอบครั้งนี้ถูกออกแบบให้มีภารกิจ3ด้านครับก็คือการลาดตระเวนทางอากาศตรวจสอบความเคลื่อนไหวในพื้นที่สำคัญการตรวจจับภัยคุกคามการตรวจระบบการที่มีความแม่นยำสูงและก็การโจมตีทางอากาศในสถานการณ์ที่จำเป็นต่อการป้องกันประเทศและก็ถือว่าการทดสอบนั้นเป็นไปตามเป้าหมายหลักเลยครับคือเราสามารถทำได้เราสามารถเจาะจงพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้และนอกจากนั้นครับก็ยังมีการสาธิตการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆด้วยซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญเลยที่จะช่วยป้องกันภัยคุกคามจากโดรนที่ไม่พึงประสงค์ของเขมรเสริมสร้างความมั่นคงทั้งในระดับยุทธศาสตร์และก็ยุทธวิธีและการทดสอบครั้งนี้ครับก็ตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของกองทัพไทยเราที่จะนำเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมเข้ามาเสริมการป้องกันประเทศเพื่อให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีที่เราสามารถพัฒนาโดรนด้วยการวิจัยของเราเองนะครับข้อมูลไม่มีรั่วไหลเลยก่อนหน้านี้เหมือนจะมีมาดามรถถังนะครับที่ส่งโดรนไปให้กับทหารไทยเราแล้ว ในเรื่องของการลาดตระเวนในเรื่องของการดักจับต่างๆเนี่ยอันนั้นเป็นรถโดรนเลยนะครับเป็นรถโดรน mobile ที่ส่งสัญญาณเองได้ตัดสัญญาณเองได้เพื่อที่จะอัปเกรดการลาดตระเวนแนวชายแดนของเรามากยิ่งขึ้นกับพื้นที่กองทัพภาคที่2ที่มันลาดตระเวนยากนะครับเพราะว่ามีกับระเบิดของเขมรเยอะแยะเต็มไปหมดเต็มป่าเลยส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องอัปเดตกันครับก็เป็นบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานครับล่าสุดต้องเฮลั่นกันอีกรอบหนึ่งเพราะความมั่นคงของไทยเราครับเตรียมปักธงชาติไทยในพื้นที่60ไร่ที่ทหารไทยเรายึดคืนมาจากกำนันลีและก็จากชาวเขมรเองซึ่งเป็นพื้นที่ของไทยเราอยู่แล้วนะครับเขมรมาลุกล้ำโดยสถานการณ์โดยรวมตอนนี้บังเกอร์ของเราก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเป็นบังเกอร์ปูนอย่างดีแล้วประจันหน้ากับตรงข้ามบ้านกำนันลีเลยครับเราพร้อมที่จะตอบโต้ทุกสถานการณ์เท่าที่มีอัปเดตออกมาครับเสร็จไปแล้ว1บังเกอร์แล้วก็พยายามจะสร้างบังเกอร์ที่2อยู่แต่มันก็ยังมีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับกับบริเวณพื้นที่ที่เขมรปักหลักสร้างเพิงพักพิงล่าสุดครับที่มีทั้งหมดเนี่ย5หลังแล้วในตอนนี้ปรากฏว่าเท่าที่ดูอัปเดตข่าวออกมาครับจากหน่วยความมั่นคงในพื้นที่เองครับก็กลายเป็นเขมรนั้นเขาประชิดแนวไทยเราเลยครับคือเหลือระยะเพียงแค่50เมตรเท่านั้นก็จะถึงดินแดนของไทยเราแต่เขมรเขายืนประชิดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันเขมรเขาจะประชิดอยู่บ่อยๆทีแรกผมนึกว่า 200-100 เมตรแต่ว่าคราวนี้มันใกล้กว่าเดิมนะครับ50 เมตรคือก้าวประมาณไม่ถึง19ก็มาถึงแผ่นดินไทยเราแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในระยะห่าง50 เมตรนั้นมันเป็นเส้นแดงซึ่งเป็นมาตราส่วน1ต่อ 200,000 แต่ว่าถ้าเกิดเรานับ1ต่อ 50,000 ครับตรงนั้นเป็นของไทยเรา 100% แต่ก็แปลกเหมือนกันอย่างหนึ่งคือทางฝั่งกองทัพภาคที่1นั้นไม่ได้มีอัปเดตรายวันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับสถานการณ์เป็นยังไงตอนนี้ชาวเขมรมาลุกล้ำอธิปไตยไทยเราหรือเปล่าเนี่ยก็ยังคงไม่ได้มีอัปเดตมากเท่าไหร่ซึ่งผมเองก็นำข้อมูลเท่าที่มาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับเราก็จะเห็นในภาพและก็คลิปว่ามีธงไทยของเราเนี่ยเริ่มโบกสะบัดและเตรียมปักธงที่บ้านหนองจานกันแล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะยึดได้ไม่เต็ม 100% แต่ก็ค่อยๆขยับค่อยๆรุกคืบเข้าไปซึ่งอนาคตเขมรเองก็ต้องยอมอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นดินแดนของไทยเราโดยเฉพาะล่าสุดฮุนมาเน็ตครับมีการสั่งเบรกเติมกำลังทหารชายแดนแล้วรวมไปถึงห้ามชาวบ้านเนี่ยชุมนุมบริเวณพื้นที่ชายแดนบ้านหนองจานด้วยพร้อมกับสั่งอินฟูเขมรครับห้ามลงคอนเทนต์ยั่วยุโดยเด็ดขาดโอ้โหงานนี้ผวาอยากเจรจากับไทยเราซะแล้วซึ่งล่าสุดครับฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั้นออกมาแถลงการชี้แจงต่อกระแสสังคมออนไลน์ครับโดยมีการสั่งห้ามทั้งการเพิ่มเติมกำลังทหารชายแดนห้ามชาวบ้านรวมตัวชุมนุมบริเวณพื้นที่ชายแดนและก็ห้ามอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยหรือว่าผู้มีอิทธิพลของเขมรลงคอนเทนต์ยั่วยุให้เกิดความสับสนให้เกิดการระดมมวลชนและก็มีการตอบคำถามออนไลน์ด้วยนะครับที่เป็นกระแสตอนนี้ว่าเฮ้ย ทำไมกองทัพถึงไม่มีทีท่าอะไรเลยแล้วก็ไม่มีการชี้แจงอะไรเลยตั้งแต่ยุบมาเรียโสเจตาไปซึ่งฮุนมาเน็ตรอบนี้มาตอบเองเลยนะครับเขาระบุว่าที่ผ่านมามีการถกเถียงแล้วก็ตั้งคำถามอย่างมากบางฝ่ายก็นำไปใช้เพื่อหวังผลทางการเมืองจึงขอชี้แจงให้ชัดเจนว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้อยู่นิ่งเฉยได้จัดกลไกทั้งโฆษกรัฐบาลและก็กระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศที่ทำหน้าที่สื่อสารอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ไม่ได้ให้ผู้นำออกมาพูดทุกครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงความสับสนตัวของฮุนมาเน็ตครับยืนยันว่าหลังจากการหยุดยิงนั้นไม่ได้มีคำสั่งให้ถอนทหารออกจากแนวหน้าและในการเจรจากับไทยเราที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของการแลกเปลี่ยนดินแดนทุกอย่างเป็นเพียงการหารือเรื่องของการหยุดยิงและก็ความร่วมมือชายแดนเท่านั้นไม่มีการเจรจาลับใดๆทั้งสิ้นขณะเดียวกันครับฮุนมาเน็ตบอกว่ารัฐบาลนั้นไม่เคยทอดทิ้งทหารเลยและก็ประชาชนในแนวหน้าเพียงแต่ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์การจัดส่งกำลังบำรุงและก็บอกว่าตัวเขาทำงานอย่างจริงจังมากแม้ว่าภายนอกจะดูเงียบแต่ที่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อหาทางออกที่รวดเร็วและก็เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากที่สุดนี่เป็นคำชี้แจงของฮุนมาเน็ตเองนะครับล่าสุดเนี่ยสั่งเบรกเติมทหารตามแนวชายแดนแต่ผมเชื่อว่ายังคงไม่มีเบรกยังคงเติมเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเรื่องของอาวุธเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับอาจจะเติมไปหมดก็ได้ก็เลยไม่ค่อยเห็นเพ่นพ่านมากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ว่ากำลังพลแนวหน้าตอนนี้เนี่ยเขมรก็ยังเงียบอยู่นะเท่าที่มีรายงานจากกองทัพภาคที่2ก็น่าจะเกือบสัปดาห์ได้ที่เขมรยังไม่ได้เติมกำลังเข้ามาแต่ที่มันพลิกที่สุดเนี่ยก็มีการบอกและก็ห้ามถึงชาวบ้านชุมนุมบริเวณบ้านหนองจานนะครับมันถือว่าพีคนะซึ่งงานนี้ผมคิดว่าอาจจะอยากเจรจากับไทยเราก็ได้นะครับเพราะอย่างที่รู้กันก่อนหน้านี้ฮุนมาเน็ตมีการส่งหนังสือมายินดีกับนายกใหม่ของเราแล้วก็บอกว่าอยากจะฟื้นกระชับความสัมพันธ์กันให้เหมือนเดิมตอนนี้โรขอเจรจาเราซะแล้วนะครับซึ่งไทยเราก็ขยี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะกองทัพบกครับโอ้โหออกมาขยี้กัมพูชาแบบเละเทะเลยตอนนี้เละเป็นโจ๊กไปแล้วนะครับที่ล่าสุดทางกองทัพบกไทยของเราครับออกมาปฏิเสธและก็โต้กลับกัมพูชาหลังจากที่ฝ่ายกัมพูชานั้นเผยแพร่ผ่านสื่อต่างประเทศว่าไทยใช้อาวุธเคมีโจมตีและก็ใช้อาวุธนั้นทำลายปราสาทเขาพระวิหารเสียหายซึ่งงานนี้โฆษกไทยเราก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดแต่กลับกันเป็นฝั่งไทยเราครับที่มีหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายโจมตีปราสาทตาเมือนธมทั้งการใช้กระสุนปืนทั้งการใช้ระเบิดแล้วก็ยังพบว่าปราสาทตาควายครับถูกกองกำลังเขมรนั้นเข้าไปใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารซึ่งทั้งสองกรณีถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและก็บอกว่าเขมรอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่าโกหกโลกพร้อมกับย้ำว่าไทยเราจะดำเนินการอย่างรอบคอบภายใต้หลักมนุษยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่กองทัพบกขยี้นะครับแล้วขยี้เรื่องเดียวไม่พอนะยังมาขยี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ฮุนเซนครับสั่งจับนักข่าว2รายในข้อหากบฏหลังจากโพสต์ภาพทุ่นระเบิดในปราสาทตาควายซึ่งเราก็ขยี้ไปบอกว่าเป็นการปกปิดหลักฐานข้อเท็จจริงต่อนานาชาติแบบนี้จะไม่ไหวเอานะครับที่ฮุนเซนออกมาสั่งขังแบบนี้เนี่ยที่จำคุกแบบนี้ก็น่าจะเอาไว้ปฏิเสธนานาชาติว่าเฮ้ยนี่มันเป็น fake news นะนี่มันเป็นนักข่าวที่ไม่ประสงค์ดีต่อเขมรก็เลยสั่งขังคุกไป อาจจะออกมาแบบนี้ก็ได้นะครับผมและผมก็เชื่อว่าจะออกมาแบบนี้อย่างแน่นอนเหตุผลที่สั่งขังไปแบบนี้แล้วไม่ได้สนใจประชาชนเลยถามว่าความจริงนักข่าวเขมร2คนนี้ก็อยากจะเผยแพร่ให้เร็วที่สุดแหละว่าเรายึดตาควายมาได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจำคุกจนได้ขังลืมด้วยนะครับ15 ปีนานมากก็ยังไงรออัปเดตติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเชื่อว่าเรามีโดรนฝูงโดรนลำใหญ่แบบนี้ถ้ามีรอบ2ซัดกับเขมรได้สบายๆอย่างแน่นอนรออัปเดตติดตามกันนะครับในคลิปหน้าเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย